สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Healami Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกที่จะช่วยไขความลับจักรวาลให้คุณรู้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมกราคมนะ หรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน จนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนะ คุณถือเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ใครยังไม่ทราบลัคนานะ ไปหาลัคนานะคะ เหมือนที่อาจารย์ทำลิงก์ไว้ให้นะ มันจะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น คุณสามารถใช้ดูได้ตลอดไปเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ประจำเดือนมกราคม 2565 Happy New Year นะคะ ขอต้อนรับปีใหม่ชาวพฤษภทุกคนนะ ต้อนรับเข้าสู่เดือนใหม่ ปีใหม่ ปีแรก เดือนแรกของปีนะ เป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การทำอะไรใหม่ๆนะคะ ชาวพฤษภธาตุดินคุณเป็นกระทิง ถ้าคุณมีแผน คุณมีการตั้งเป้า คุณมีการวางแผน อาจารย์เชื่อ หลายๆคนทำได้จริง และสามารถบรรลุได้ในปีนี้เลยล่ะค่ะนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าดวงดาวนะไพ่จะบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับเดือนมกราคมของชาวพฤษภนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนนะ 3 มกราคมจะเกิดปรากฏการณ์นิวมูนหรือพระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่นะจันทร์กับอาทิตย์กุมกันนะบนฟากฟ้า ก็คือส่งผลให้เกิดการเริ่มต้นคืนเดือนมืดนั่นเองเนาะทุกอย่างมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นแล้วเกิดในเรือนราศีมังกรมังกรคือธาตุดินเป็นธาตุเดียวกับคุณน่ะความซีเรียสความจริงจัง ความการตั้งเป้าหมาย การต้องการทำได้จริงมันจะเกิดขึ้น หลายๆคนนะมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ การนำศาสตร์และศิลป์ใหม่ๆเข้ามาประยุกต์ใช้กับตัวเองเนาะการเริ่มต้นการศึกษาต่อในขั้นที่สูงขึ้นไป หรือการต่อยอดความรู้ที่ตัวเองมีอยู่แล้ว ให้สูงขึ้นไปอีก ซึ่งอาจารย์ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆในเดือนนี้นะ เพราะเป็นการปูทางของคุณที่จะต้อนรับเดือนต่อๆไปในปีนี้ให้คุณสามารถก้าวไปอย่างมีสเต็ปมีขั้นตอนและก็มั่นคงล่ะ หลายๆคนไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องเรือนที่ 8 หมายถึงการเงินของชาวบ้าน คุณมีเกณฑ์การที่จะได้รับการเงิน หรือได้เงินของคนอื่นเข้ามาอาทิเช่นเงินตกเบิกเงินประกันคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับขายประกันบัญชีพนักงานธนาคารนะมีเกณฑ์ดีๆเกิดขึ้น คนที่ลงทุนอสังหาเช่นกัน หรือเกี่ยวข้องกับเงินที่ใช้ความเสี่ยง เล่นหุ้น หรือกู้เงินมาลงทุนอสังหาอะไรพวกนี้ก็ส่งผลที่ดีเช่นกันนะคะ ทีนี้เนี่ย ในเรื่องของการงานเกิดอะไรขึ้นบ้างล่ะ เจ้าดาวเสาร์กับดาวพุธอยู่ในเรือนการงานของคุณนะอยู่ในราศีกุมเสาร์กับพุธเขากุมกัน เวลาเสาร์กับพุธกุมกันมันส่งผลให้คุณเนี่ยซีเรียสมีความคิดที่เรียกว่าจริงจัง บางคนถึงขั้นซีเรียสจริงจังจนคิดลบ เพราะฉะนั้นด้านของการงานอาจจะต้องระวังความคิดที่เราจริงจังเกินไปเราซีเรียสเกินไป บางครั้งเราคิดลบเกินไปจนทำให้งานนั้นออกมาไม่ดีก็เป็นไปได้นะที่สำคัญดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยเขาจะเดินถอยหลังในเรือนการงานของคุณตั้งแต่วันที่ 14 มกราคมจนถึง 4 กุมภาพันธ์ในช่วงเวลาที่ดาวพุธเดินถอยหลังดาวพุธคือการสื่อสารการเซ็นสัญญาการ communication อะไรอีกล่ะเอกสารดาวพุธคือเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดการเดินทางเอาทุกสิ่งอย่างที่อาจารย์พูดถึงจะเกิดความล่าช้าติดขัดผิดพลาดหรือเกิดความที่ไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจไว้ได้เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังกระทั่งคุณเอาเงินไปฝากธนาคารคุณดูสลิปก่อนนะคุณดูสมุด book bank คุณก่อนนะมีความผิดพลาดหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นกับคุณได้ตั้งแต่ 14 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์ลองดูนะคะขอให้เพิ่มความระมัดระวังสิ่งเหล่านี้เข้าไปล่ะแล้วเจ้าดาวเสาร์ดวงนี้ทำมุมเขาเรียกว่ามุม square กับดาวยูเรนัสในตัวคุณยูเรนัสคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงดาวที่ทรงพลังมากของความ genius ของการสร้างสรรค์แต่มันอยู่ในเรือนชะตาของคุณมาหลายปีแล้วแหละแล้วก็จะอยู่ต่อเนื่องไปนะคะการที่ยูเรนัสเข้ามาในตัวเรือนชะตาคุณเนี่ยมันส่งผลให้หลายๆคนเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองหน้ามือหลังมือเลยอะนะเปลี่ยนแปลงบุคลิกลักษณะความคิดอะไรต่างๆของตัวเองแต่มันเป็นในทางที่ดีเนาะหลายๆคนได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์คิดค้นทำอะไรที่เป็นเรื่องของนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมานะคะและส่งผลดีกับคุณตอนนี้เดือนมกราคมเนี่ยเจ้าดาวเสาร์กับดาวยูเรนัสทำมุม square กันมุม 90 องศา มันส่งผลให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะแหกคอกอยากจะแหกกฎ เราอยากที่จะทำอะไรเราบางทีเราอดทนกับเรื่องเรื่องนึงมานานมากแล้วเอาล่ะมกราคมเดือนนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องอดทนต่อไปแล้วบางคนเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาเนาะเพราะฉะนั้นมันทำให้คุณอยากแหกคอกอยากแหกกฎบางคนเนี่ยออกจากงานกระทันหันจบงานโดยไม่รู้ตัวคุณไม่ทนแล้วกับงานที่คุณทำคุณไม่ทนหัวหน้าที่แย่แล้วคุณก็แค่จบมาแล้วเดินออกมาซะนะแล้วคุณมีอิทธิพลของการที่จบแล้วเดินออกมาด้วยนะคะอาจารย์เปิดไพ่ตั้งรอไว้แล้วอาจารย์เห็นแล้วล่ะมันขึ้นไพ่เดี๋ยวฟลูขึ้นมาเดี๋ยวมาดูเรื่องไพ่ต่อมันเกิดขึ้นมาแล้วนะเพราะฉะนั้นมันต้องส่งผลดีแน่นอนล่ะในเรื่องการงานนะระวังแค่เรื่องการซีเรียสคิดลบกับเรื่องเอกสารสัญญาการเดินทางการเจรจาล่าช้าคนจะเข้าใจผิดคุณจากคำพูดคุณนี่แหละเพราะฉะนั้นระวังเรื่องนี้นะคะ หลายคนถามอาจารย์ว่าควรลงทุนไหมในช่วงนี้อ้าวควรไหมล่ะดาวพุธเดินถอยหลังดาวศุกร์ก็ถอยหลังอีกดาวการเงินถอยหลังตั้งแต่19ธันวาคมที่ผ่านมาจนถึง29มกราคมดาวการเงินถอยหลังดาวพุธก็ถอยหลังช่วงที่คุณไม่ควรจะขยับอะไรเลยนะคือ14มกราคมจนถึง4กุมภาพันธ์14มกราคมจนถึง29มกราคมพอเทียบดูแล้วอ่ะไม่ควรจะลงทุนอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งทำอะไร รอให้อิทธิพลมันดีขึ้นก่อนนะหลายๆคนบอกว่าผมไม่ใช่คนเชื่อดวงอาจารย์ผมไม่ใช่คนเชื่อเรื่องแบบนี้อันนี้ไม่ใช่เรื่องดวงค่ะอันนี้คือโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์เดียวกันกับการพยากรณ์ว่าจะเกิดฝนตกเมื่อไหร่จะเกิดดินน้ำลมไฟเมื่อไหร่เพราะอาจารย์ใช้ดวงดาวมาคำนวณนะคุณไม่เชื่อไม่เป็นไรนะแต่การที่คุณรู้เอาไว้คุณมีชัยกว่าคนอื่นอยู่แล้วล่ะนะคะ ในเรื่องของการเงินคุณล่ะคะเป็นไงบ้างเจ้าดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีมังกรทำมุมเขาเรียกมุม trine กับยูเรนัสนี่ยูเรนัสกับศุกร์นะคะทำมุม trine กันคือมุมเขาเรียกว่า มุม120องศานะมันส่งผลต่อเรื่องของการเงินสี่ปุบปับฉับพลันทำมุมที่ดีมากๆหมายถึงหลายๆคนมีเกณฑ์ได้การเงินเข้ามาง่ายๆนะปุบปับฉับพลันการเงินค่อนข้างจะลื่นไหลเลยล่ะนะโดยเฉพาะการเงินที่มาจากการที่คุณทำงานนะหรืออาจจะหมายถึงโชคลาภด้วยก็ได้นะคะเพราะว่านิวมูนเกิดขึ้นในเรือนที่9มันเกี่ยวข้องกับโชคลาภไงเรือนที่9คือดาวพฤหัสเกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภหรือการเสี่ยงโชคการเสี่ยงทายก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะดีมากๆทีนี้อาจารย์พูดถึงดาวพฤหัสนิดนึงดาวพฤหัสเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีมีนแล้วล่ะตั้งแต่วันที่29ธันวาคมที่ผ่านมาก็คือ ปีนี้ทั้งปีดาวพฤหัสจะอยู่ในราศีมีนคุณและอยู่ในเรือนที่11ส่งผลต่อเรื่องของชื่อเสียงหลายคนมีชื่อเสียงที่ดีมากๆหลายคนสามารถได้รับการยอมรับจากสาธารณชนหลายๆคนสามารถทำความฝันของคุณให้บรรลุเป้าหมายได้ดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเข้ามาในราศีมีนแบบนี้ขอให้คุณเขาเรียกว่ารู้ไว้เถิดว่าอะไรที่คุณจะทำกับสาธารณชนหรือคนหมู่มากหรือการเดินตามความฝันของคุณน่ะมันมีโอกาสสำเร็จมากๆในปี 2565 นี้ค่ะทำต่อไปนะคะ Keep walking เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์บ้างล่ะเป็นยังไงนะคะหลายๆคนมีเกณฑ์เจอความรักจากการเดินทางไงนะหลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์เจอความรักจากการเดินทางความสัมพันธ์กับคนต่างชาติชาวต่างชาติคนต่างแดนนะคะคุณมีเสน่ห์มากๆเมื่อคุณเดินทางเพราะฉะนั้นชาวพฤษภคะเก็บกระเป๋าเดินทางได้เลยอิทธิพลนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วและส่งผลต่อในเดือนมกราคมนะคุณก็ลองดูแล้วกันค่ะช่วงปีใหม่หยุดยาวนะอิทธิพลของพลูโตกับศุกร์ยังส่งผลให้เกิด soulmate connection หรือการดึงดูดความรักจากการเดินทางเข้ามาหาคุณเนาะความรักแบบโรแมนติกนะทีนี้อิทธิพลด้านที่ไม่ดีนะฮะอาจารย์เปลี่ยนสีแป๊บนึงนะคุณจะได้เห็นชัดขึ้นละอ้าวอิทธิพลด้านที่ไม่ดีนะเจ้าดาวยูเรนัสดวงนี้มันทำมุม เขาเรียกว่า square กับดาวเสาร์นะทำมุม square กับดาวเสาร์เพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทาง อุบัติเหตุจากการเดินทาง ปัญหาสุขภาพแบบฉับพลันสามารถเกิดจากคุณกับคุณได้เสมอ ดาวเสาร์อยู่ในเรือนที่ 10 โดยเฉพาะงานสามารถนำปัญหาสุขภาพมาให้คุณ การงานนำความเสื่อมโทรมทางสุขภาพมาให้คุณ แล้วเกิดแบบฉับพลันกระทันหัน ในเรื่องของสุขภาพและในเรื่องของการงานคุณอาจจะออกจากงานกระทันหัน ในเรื่องของแฟนคุณอาจจะโดนทิ้งกระทันหันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะอาจารย์เห็นการเริ่มต้นใหม่ขึ้นในไพ่แล้วนะ แล้วก็ในดวงดาวก็บ่งบอกเช่นกันนะคะ ถ้าคุณโดนทิ้งคุณออกจากงาน คุณอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นของการจบ ขอให้รู้ว่าการจบสิ่งเหล่านั้นจบเพื่อเริ่มต้นใหม่แล้วดีเสมอนะคะ วันที่ 17 มกราคมนะคะ จะเกิดฟูมูลขึ้นในราศีกรกฎนะ ฟูมูลก็คือพระจันทร์เต็มดวงนะคะ เหมือนกับที่อาจารย์บอกแล้วว่าเอาไฟฉายส่องเข้าไปในกล่องที่มืดมิดอ่ะ แล้วเกิดขึ้นในเรือนที่ 3 ของคุณเกี่ยวข้องกับลูกพี่ลูกน้อง พี่น้องนะคะ ความสัมพันธ์ในลักษณะของ การสื่อสาร คนที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารสาธารณชน พวกสื่อต่างๆ คุณจะรับอิทธิพลที่ดีมากๆ ตั้งแต่ 17 มกราคมเป็นต้นไปนะ ส่งผลให้คุณเนี่ยเกิดการเขาเรียกว่าจบเรื่องราวของการปิดเคสปิดดีลต่างๆที่คุณดีลที่คุณกำลังทำโครงการต่างๆได้อย่างสำเร็จแล้วก็ดีมากๆด้วยนะ อิทธิพล full moon new moon ที่เกิดขึ้นล่ะ มันส่งผลให้คุณค่อนข้างจะ balance ในเดือนมกราคมนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือการเงินหรือความสัมพันธ์ก็ตาม คุณชาวลัคนาราศีพฤษภคุณต้อง balance ดีๆนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้มันอาจจะส่งผลให้คุณซีเรียสบ้าง เกิดการจบอย่างกระทันหันบ้าง เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันบ้าง แต่เอาล่ะ อาจารย์ว่ามันก็คุ้มนะ ถ้าแลกมากับอนาคตแล้วก็เดือนต่อๆไปที่มันดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูเรื่องของไพ่ทาโร่นะ ว่าไพ่จะส่งเสริมอะไรบ้างนะคะ มาที่เรื่องของไพ่ทาโร่นะคะ The Fool นี่ไงที่อาจารย์บอกไพ่ใบแรกนะคะไพ่หมายเลข0หมายถึงการ set zero การเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นที่จะเดินทางครั้งใหม่การท่องเที่ยวการเรียนรู้การต่อยอดการสร้างธุรกิจอะไรก็ตามกระทั่งเรื่องความสัมพันธ์ คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าแน่นอนในเดือนมกราคม ขอให้มั่นใจได้เลย หลายๆคนที่กำลังเจอกับปัญหาที่เขาเรียกว่าอาจารย์ไม่รู้จะทำสิ่งนี้ดีไหมทำสิ่งนั้นดีไหม The Fool เกิดขึ้นจักรวาลกำลังบอกคุณว่าทำได้เลยค่ะไม่ต้องรอนะทำได้เลยไม่ต้องรอนะคะ การเริ่มต้นมันต้องดีกว่าแน่นอน ข้างบนคือไพ่7เหรียญนะคะ9เหรียญ7เหรียญขึ้นประกบแบบนี้คุณ การเงินที่อาจารย์บอกยูเรนัสทำมุมทรายกับดาวศุกร์เพราะฉะนั้นการเงินที่ได้มาแบบไม่คาดฝัน การเงินที่ได้มาแบบว่ายังไงล่ะเสน่หาก็ได้นะ หรือเป็นเรื่องของโชคลาภก็ได้ จะเกิดขึ้นกับคุณได้อย่างแน่นอนล่ะ สมมุติถ้าคุณอยากจะเล่นหวยอ้าวอยากจะซื้อในเรื่องของโชคลาภหรือการแข่งขันนะ อิทธิพลของมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณวันที่7นะคะ ประมาณที่ 7 เพราะฉะนั้นก็ให้เป็นงวดกลางเดือนมกรากับปลายเดือนมกราแล้วกันนะคะ งวดต้นเดือนมกรานี้อาจจะต้อง ชั่งใจนิดนึงเนาะทีนี้หลายๆคนเนี่ยไปเจอกับลักษณะของอารมณ์เหมือนที่อาจารย์บอกเลย The Moon เนาะ เราคลุมเครือเราไม่แน่ใจเราเจอปัญหาการกระทบถึงความฉับพลันในการต้องเลิกต้องจบต้องออกต้องจากอะบางคนเจอเรื่องแบบนี้มาอาจารย์จะบอกว่าเป็นเรื่องสัจธรรมของโลกใบนี้ถ้าคุณไม่จบคุณจะไม่เจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงคุณด้วยนะถ้าดวงชะตาดวงดาวในพื้นดวงของคุณมันแข็งแกร่งมันแข็งแรงในเรื่องนั้นๆคุณรับมือกับมันได้แต่ถ้ามันอ่อนแอตอนนี้พลังงานมันลิบหรี่จะเพิ่มพลังงานยังไงล่ะอันเนี้ยคุณก็ต้องเพิ่มความแข็งแกร่งในตัวเองเข้าไปนะแต่ถ้าอาจารย์ดูดวงส่วนตัวให้อาจารย์ก็จะแนะนำว่าควรทำยังไงเพื่อให้ดวงชะตาคุณนะได้เพิ่มความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าจะมีวิธีการสมดุลธาตุยังไงในร่างกายคุณในตัวคุณให้คุณสามารถทำให้ดวงของคุณมันแข็งแรงนะคะ The King of Swords นะขอให้ตั้งมั่นมั่นใจความเป็นคุณอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาความคลุมเครือที่เข้ามาสุดท้ายมันจะหายไปได้ด้วยการที่คุณเนี่ยมีความตั้งมั่นในจุดยืนที่คุณเป็นนะไพ่ที่ขึ้นมาก็สอดคล้องกับในเรื่องราวของดวงดาวที่อาจารย์บอกไปตะกี้แล้วล่ะนะคะมาดูในเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้างนะเป็นยังไงนะ The Goddess of Water นะคะ Broken Inside Unconditional Love นะความรักของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวของการที่สามารถหลายๆคนไปเจอความรักจากการเดินทางเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ The Fool ไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเกี่ยวข้องกับความรักที่ดีนะความรักที่โรแมนติกเพราะฉะนั้นคนโสดหลายคนมีเกณฑ์เจอคู่นะมีเกณฑ์เจอคู่เจอจากไหนอาจารย์เดินทางค่ะคุณอยู่บ้านคุณไม่เจอคุณต้องออกไปใช้ชีวิตไปเจอผู้คนเดินทางไปปฏิสัมพันธ์สังสรรค์อะไรก็ตามเอาแต่ระวังโควิดหน่อยละกันนะฮะก็ดูแลตัวเองด้วยนะพอจะดีจะดีก็มีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับโควิดขึ้นมาอีกนะคะอาจารย์ก็ขอส่งความห่วงใยตรงนี้ให้กับหลายๆคนด้วยนะหลายๆคนที่ไปเจอเรื่องราวของการที่ต้องจบกับคู่อาจารย์บอกเลยนะมีหลายๆคนต้องจบกับคู่คุณในเดือนนี้คนที่คุณระหองระแหงอยู่แล้วหรือคุณรู้สึกว่ามันบั่นทอนอยู่แล้วเนี่ยคุณมีเกณฑ์ต้องจบในเดือนนี้ซึ่งแล้วไง แล้วปล่อยให้มันจบนะแล้ว The Fool เกิดขึ้นแสดงว่าคุณมีสิ่งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาคุณจบสิ้นทุกการจบสิ้นมันเป็นที่มาของการเริ่มต้นใหม่ถ้าคุณจบครั้งนี้ไม่ใช่หมายความว่าคุณจะมีความรักไม่ได้แล้วฮัลโหลมันยังสามารถมีความรักได้อีกในอนาคตแน่นอนขอแค่คุณตั้งมั่นนะคะ The King of Swords ตั้งมั่นดีๆตั้งมั่นความเป็นคุณแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่คุณจะทำนะสุดท้ายมันจะดีได้แน่นอน Unconditional Love คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจารย์มองว่าเป็นเรื่องดีละนะคะคนที่มีคู่มีความรักที่อยู่แล้วส่งผลที่ดีเอาละในเรื่องความรักความสัมพันธ์พูดไปเดี๋ยวยืดเยื้อเดี๋ยวอาจารย์ไปทำคลิปแยกต่างหากให้นะก็รอติดตามกันนะคะเป็นความรักของเดือนมกราคมเฉพาะชาวลัคนาราศีพฤษภเลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้แล้วก็ได้ไปเจาะกันเต็มๆตรงนั้นนะเอาล่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจนั่นมัน TikTok นะคะอาจารย์ก็ติดละก็ติดตามช่อง TikTok ของอาจารย์ด้วยนะตอนนี้ก็ มีคนติดตามเร็วมากเลยอาจารย์ทำช่องมาได้ไม่ถึงเดือนนะก็มีคนติดตาม 15,000 แล้วอะก็เร็วถือว่าเร็วพอสมควรไวมากๆนะทีนี้เนี่ย ใครที่ยังไม่ทราบลัคนาหลายๆคนเนี่ยคือเขาก็คอมเมนต์ข้างใต้ของคลิปอาจารย์นะอาจารย์ยินดีจะตอบให้นะคะคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสำคัญที่สุดถ้าเวลาเกิดคุณผิดลัคนาคุณตั้งผิดเรือนชะตาคุณก็ผิดเพราะฉะนั้นดวงคุณก็จะผิดนะคะเอาล่ะลาไปแล้วคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะฝากกดติดตามใครอยากพยากรณ์ดวงส่วนตัวอาจารย์ก็ คลิกที่ Line Official อาจารย์นะคะแล้วก็จะมีแอดมินคอยให้คิวไว้นะคุณจะได้รู้ชัดยิ่งขึ้นกับดวงชะตาคุณนะว่าควรวางแผนยังไงอาจารย์จะบอกเลยดูแค่ราศี12 ราศีวันเกิดแค่7วันเดือนแค่12 เดือน มันจะแม่นยำอะไรคะคุณมันก็ตรงนั่นแหละแต่ถ้าคุณอยากรู้ลึกอยากที่จะรู้ชัดไปเลยการเงินฉันเป็นยังไงล่ะการงานที่ดีของฉันคืออะไรล่ะความรักมีไหมจะได้แต่งงานไหมชาตินี้มาดูส่วนตัวกับอาจารย์ค่ะนะคะอาจารย์ก็อยากจะช่วยเหลือคุณแล้วก็เป็นแสงสว่างให้คุณเช่นกันล่ะนะคะเอาล่ะวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณ Happy New Year เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ